อันนี้เขาไม่ได้ตายนะคะ ต้นไม้หลับในฤดูหนาว อ๋อ อันนี้ใช้แคมป์ไฟก็ได้ น้องกระต่ายอยู่ข้างใน ถ้าไม่ดูให้ดีก็จะไม่รู้ว่านี่คือสนามบาสเกตบอล และก็เป็นสนามฟุตซอล ผนังด้านข้างนะคะ เป็นศิลปะ หมาที่นี่เขาไม่ให้ปล่อยนะคะ แต่ต้องใส่เชือก กำลังจะพาทุกคนไปสวนสาธารณะนะคะ ให้ดูบรรยากาศทางเดินนะคะ ต้นไม้มีแต่กิ่งกับต้น ใบยังไม่ออกนะคะ เพราะว่ายังเป็นฤดูใบไม้ผลิยังไม่ได้เข้าฤดูร้อนเต็มที่นะคะ ดูค่ะต้นไม้ อันนี้เขาไม่ได้ตายนะคะ ต้นไม้หลับในฤดูหนาว เดี๋ยวเขาจะออกกิ่งในช่วงฤดูร้อน อีกไม่นานประมาณ สองสามเดือนก็จะเป็นฤดูร้อนในช่วงเดือนสิงหาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนสาธารณะเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ สวนสาธารณะอันแห้งแล้ง เพราะว่ามันยังไม่มีใบเขียวออกให้เราเห็นเลย เพราะว่ามันยังไม่เข้าหน้าร้อนอย่างเต็มที่นะคะ แต่ก็มีแดดอุ่นดีทุกคนก็ออกมาข้างนอก มารับแสงแดดกัน เดี๋ยวอีกสักประมาณสิงหามาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ก็คงจะสีเขียวกว่านี้
ก็จะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ทุกคนก็ออกจากบ้านมารับแสงแดด อย่างนี่ก็พาหมามาออกกำลังกาย พาหมามาเดินเล่นนะคะ
หมาที่นี่เขาไม่ให้ปล่อยนะคะ แต่ต้องใส่เชือกล่ามคอเอาไว้ แล้วก็ไม่สามารถปล่อยให้เดินเลาะเองได้จะต้องมีเจ้าของ เพราะว่าถือเป็นกฎหมายของที่นี่เลย
ถ้าเกิดเราปล่อยหมาโดยที่เราไม่มีสายจูงคอนะคะ ก็จะต้องเสียค่าปรับ เขาจะมีสถานที่ที่มีไว้สำหรับสุนัขให้ไปเดินเล่น คือสามารถที่จะปล่อยสายผูกคอได้ ให้เดินเล่นเป็นที่เฉพาะเป็นบริเวณที่รัฐบาลจัดไว้ให้
บรรยากาศหลังสวนสาธารณะนะคะ ก็จะเป็นตึก เป็นบ้านพักอาศัย เป็นร้าน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าที่คนชอบมาทำกิจกรรม หรือว่ามาเดินเล่นพาหมามาออกกำลังกายกันนะคะ เป็นวันรีแลกซ์กับแสงแดดอุ่นๆนะคะ ผู้คนออกมา ฝั่งนี้สนามฟุตซอลนะคะ
สวนสาธารณะในเดนมาร์กนี้ถ้าเราออกไปตามเขตชุมชนต่างๆ เราก็จะเห็นนะคะว่า จะมีอยู่แทบทุกเมืองเลย ในเขตที่เป็นชุมชนแออัดหน่อย เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่นี่ ในเขตที่พื้นที่จำกัดในตัวเมืองก็จะเป็นที่สำหรับในการพักผ่อนออกกำลังกายทำกิจกรรมต่างๆ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นทั้งที่ออกกำลังกายเล่นฟุตซอล บาสเกตบอล แล้วก็มีสนามเด็กเล่น แล้วก็ยังเป็นที่ในการพักผ่อนหย่อนใจ
เดี๋ยวเราจะไปดูงานศิลปะ ดูเขาเพ้นสี ฝั่งโน้นนะคะ ตรงนี้เป็นสนามฟุตซอลนะคะ กับสนามบาสเกตบอล ใช้พื้นที่เหมือนกัน ก็คือสามารถที่จะเล่นได้ในพื้นที่เดียวกัน แต่เขาจะเพ้นผนังด้านข้างนะคะ เป็นศิลปะรอบด้านเลยนะคะ ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปซูมดูใกล้ๆเป็นภาพวาดสีที่เด็กๆวัยรุ่นเขามาเพ้นกันนะคะ อันนี้คือด้านใน เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันอันนี้เป็นบาสเกตบอล ตรงนั้นเป็นฟุตซอลนะคะ เป็นโกฟุตซอลด้านนอกก็ยาวไปสี่ด้านเลยนะคะ อ่า สนใจภาพนี้ ฝั่งโน้นก็มีนะคะ อันนั้นเป็นผนังบ้านนะคะ กำแพงบ้าน แต่ก็ดูสวยดี ดีกว่าปล่อยให้กำแพงมันเป็นคราบเขรอะ เราเพ้นท์แบบนี้ก็สวยดีแต่อันนี้รู้สึกจะนานแล้ว เป็นร่องรอยเก่า แต่ก็มีบางที่ที่เป็นรอยเพ้นท์ใหม่ ถ้าไม่ดูให้ดีก็จะไม่รู้ว่านี่คือสนามบาสเกตบอล และก็เป็นสนามฟุตซอล ฝั่งนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่น แล้วก็จะมีบ่อทราย ฝั่งโน้นเป็นสไลเดอร์
แล้วทำอาหารที่นี่จะได้มีแคมป์ไฟ
อ๋อ อันนี้ใช้แคมป์ไฟก็ได้ ใช้ประกอบอาหารก็ได้ใช่ไหมนี่ ฝั่งนู้นก็เป็นเด็กเล่น แล้วอันนี้บ้านอะไรนี่ อ๋อ เป็นกรงเลี้ยงสัตว์ มีน้องกระต่ายอยู่ข้างใน มีกระต่ายอยู่สองตัว
คนที่อยู่เดนมาร์กหรือว่าคนที่อยู่ประเทศเมืองหนาว ส่วนมากถ้าเป็นหน้าร้อนเราก็จะเห็นภาพการออกกำลังกายกลางแจ้งแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาว เขาก็จะออกกำลังกายอยู่ในตึกหรือในอาคารที่มีสนามกีฬาต่างๆ อุปกรณ์การกีฬาภายในครบ หรือไม่ก็ฟิตเนส เพราะการที่เวลาอากาศหนาวๆแล้วเราออกมาวิ่งออกกำลังกายข้างนอก เตะฟุตบอลสนามกลางแจ้งนี้มันเป็นความยากลำบาก แล้วก็มันไม่ง่ายเลยที่จะมาสู้กับอากาศเย็นๆแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนมากเขาจะไปฟิตเนส ซึ่งเป็นที่นิยมกันมาก ถ้าเราไปตามเมืองต่างๆก็จะเห็นว่ามีฟิตเนสนี่แทบทุกเมืองเลย แล้วก็เป็นธุรกิจที่ทำรายได้ได้ดีมาก